ด่านไหนที่เป็นด่านที่ถูกต้องถาวรจริงๆหรือจุดตรวจจุดสกัดไหนประชาชนควรจะต้องรู้ว่า ขั้นตอนการเข้าสู่กระบวนการถูกตรวจสอบเป็นอย่างไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเขาจะต้องถูกตรวจปัสสาวะหรือตรวจความเมาเขาต้อง อ่านเอกสารอะไรเซ็นอะไรขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามการแสดงความบริสุทธิ์ใจทำยังไงอะไรที่เป็นตัวมั่นใจว่าเขาไม่ถูกโกง ถ้าเรายังทำอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ยังไม่ทำเพราะฉะนั้น จุดตรวจจุดสกัดตอนนี้ก็ set zero
วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการ เบิกฤกษ์นะครับดูวันแรกของการ สนองนโยบายของท่าน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขณสี่แยกบุ่งกระเบาพี่หนุ่มก็เลยต้องมาดูนิดนึง ไม่มีการตั้งด่านครับ เป็นอะไรที่ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
การหยุดตั้งด่านบอกจะหยุดตั้งด่านตลอดไปไม่ใช่ นะครับเห็นหลักเลยเนี่ยเขารู้ว่าเขากำลังหาวิธี เขาต้องเกิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กร นะครับคือเกิดการปฏิรูปในเชิงอะไรพฤติกรรม นะครับในเชิงพฤติกรรมและออกเป็นคำสั่งนะครับให้ปฏิบัติการ นะครับในหมายความว่าในระหว่างนี้จะไม่มีการตั้งด่านเป็นการชั่วคราวเดี๋ยวค่อยดูเขาก็จะมีการประชุมหาแนวทางและวางกติกาว่าโอเคตั้งด่านตั้งยังไงจะไปจับ ผู้ต้องหาลักษณะเช่นนี้ เมายงเมายาจะไปจับตรวจฉี่คนขับมอเตอร์ไซค์มาไปจับเขาตรวจฉี่ข้างถนนเนี่ย เป็นนายสิบเป็นชั้นสัมปทวนน่ะจู่ๆไปจับตรวจข้างถนนได้ไหม ต้องไปตรวจที่ไหนหรือถ้าชั้นสัญญาบัตรไปตรวจเนี่ยต้องเอาผู้ต้องหาไปไว้ที่ไหนไปกักไว้ไม่เข้าไปเรื่อยได้ไหมไปรีดเงินเขาได้ไหมอันเนี้ย เขากำลังหาทางแก้ไข สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คือเรื่องของตำรวจ นะครับเรื่องของการตั้งด่าน นะครับที่ปรากฏว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ ซึ่งเคยเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฝ่ายความมั่นคง นะครับซึ่งจะมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นเวลาสองปี นะฮะท่านได้โพสต์ เขาได้พูดนะฮะโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการเผยแพร่ข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งด่านว่าให้มีการเลิกการตั้งด่านทั้งหมดแล้วก็จะให้มีการติดกล้องทั้งหมด ห้าพัน ตัวเพิ่มเติมไปฟังคลิปนี้ฮะเดี๋ยวมาว่ากันเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และก็กระบวนการสังเคราะห์กันว่าตกลงมันจะไงกันแน่เนี่ยนะ
เรื่องที่สองที่ต้อง reset คือ การตั้งจุดตรวจจุดสกัด ยกเลิก ยกเลิกไปก่อน ไม่ใช่ว่ายกเลิกไปตลอดไม่ใช่ ในเมื่อถ้าเรายังมีการร้องเรียนยังมีการถูก กล่าวหา ผิดไม่ผิดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ายังมีอยู่แสดงว่ามันมีจุดอ่อน ต้องไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาตั้งกันใหม่ แล้วก็มาทำกันใหม่ ทำยังไงให้ประชาชนเข้าใจว่า สิทธิของเขาคืออะไรบ้างเวลาเขาเจอด่านตรวจ ยกตัวอย่างเช่น ผมคิดว่าเราไม่ควรยอมให้ตำรวจสายตรวจสองคน จับคนตรวจปัสสาวะกลางถนน มันไม่ควรเป็นแบบนั้น ถ้าเห็นว่าเขาควรจะต้องถูกตรวจก็ต้องพาไปตรวจที่โรงพัก ไม่ใช่เอากันกลางข้างทาง ด่านไหนที่เป็นด่านที่ถูกต้องถาวรจริงๆหรือจุดตรวจจุดสกัดไหนประชาชนควรจะต้องรู้ว่า ขั้นตอนการเข้าสู่กระบวนการถูกตรวจสอบเป็นอย่างไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเขาจะต้องถูกตรวจปัสสาวะหรือตรวจความเมาเขาต้อง อ่านเอกสารอะไรเซ็นอะไรขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามการแสดงความบริสุทธิ์ใจทำยังไงอะไรที่เป็นตัวมั่นใจว่าเขาไม่ถูกโกง ถ้าเรายังทำอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ยังไม่ทำเพราะฉะนั้น จุดตรวจจุดสกัดตอนนี้ก็ set zero รวมถึงด่านตรวจเมาด้วย เราทำอะไรให้ชาวบ้านเขาสบายใจอุ่นใจ ผมคิดมาตั้งแต่เด็กๆหลายครั้งที่ผ่านๆมาก็ตั้งคำถาม ในกรุงเทพมหานคร มีซอยไหนสักซอยไหม ที่ผู้หญิง สามารถเดินจากปากซอยเข้าบ้านได้ตอน สามสี่ ทุ่ม หรือหลังจากนั้นโดยไม่รู้สึกกลัวอะไร มีไหมครับ เราต้องทำนะต้องทำให้ได้ เราต้องทำให้ได้ ผมได้คุยกับท่านผู้บัญชาการภาคเก้าแล้วก็ชอบโมเดลที่พี่แหมวนำเสนอ ก็ตัดสินใจว่าเราจะติดกล้องวงจรปิดในกรุงเทพมหานคร จำนวน ห้าพัน ตัวเนี่ยให้เสร็จภายจากนี้ไปสี่เดือน เป็นกล้องราคาถูกๆตัวละ สามพัน กว่าบาท นะครับ ใช้ซิมใส่เข้าไปหรือก็ใช้ Wi-Fi ถ้ามีฟรี Wi-Fi แถวนั้น นะครับ อาจจะต้องขอความกรุณาจากการไฟฟ้านครหลวงขอค่าไฟฟรี ขอความกรุณาจากการไฟฟ้าติดตั้งตามเสาต่างๆกทมด้วยอะไรด้วย ให้ฝ่ายสืบสวนเป็นคนไปดูเพราะฝ่ายสืบสวนมีหน้าที่ไล่กล้องเวลาเกิดเหตุ แล้วฝ่ายสืบสวนมักจะบ่นว่าตรงนั้นไม่มีตรงนี้ไม่มี ต่อไปนี้ห้ามบ่น เอาไปให้ติดแล้วเพราะนั้นท่านต้องไปสำรวจผมได้คุยกับผู้บัญชาการนครบาลได้คุยกับรองจิรพัฒน์คุยกับผู้การสืบสืบนครบาลแล้ว นะครับก็ตั้งเป้าไว้ว่าสี่เดือนนี้ แล้วถ้าท่านทำได้บกนหนึ่งถึงเก้านะครับ ช่วยบอกผมหน่อยว่า ตรงนี้ย่านนี้ ประชาชนไทย สบายใจที่เดินโดยไม่กลัวอะไรเลย ไม่ว่ามันจะดึกดื่นแค่ไหน อยากเห็นแบบนี้ ไปต้องระดมความคิดกัน แล้วอย่าโดดเดี่ยวตัวเองตำรวจไม่มีทางทำอะไรสำเร็จถ้าไม่มีความร่วมมือจาก ภาคประชาชน
สี่แยกบุ่งกระเบา ตามนโยบายของท่านผบตรท่านใหม่นะครับ ที่ เห็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ ในการ ที่ต้อง เจอกับอุปสรรคบนถนนอย่างเช่นการตั้งด่านทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นด่านจุดตรวจจุดสกัดด่านตรวจแอลกอฮอล์ด่านกวดขันวินัยจราจรด่านควันดำอะไรก็แล้วแต่ที่สืบเนื่อง สืบเนื่องจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้ง กันบริเวณด่านนะครับ ซึ่งนโยบายของท่านผบตรท่านใหม่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ได้มีการ ประกาศนโยบายของท่านออกมาแล้ว ว่าให้มีการปรับปรุงการตั้งด่านทั่วประเทศมิให้มีการตั้งด่านจนกว่า จนกว่าการตั้งด่านจะเป็นไปตามระเบียบของตรแล้วก็มีระเบียบการตั้งด่านที่ชัดเจนนะครับ ประชาชนก็ต้องอยู่ในกฎหมายนะครับอย่างชัดเจนวันนี้พี่หนุ่มอยู่ที่สี่แยก บุ่งกระเบาที่เดิมซึ่งทุกครั้งในวันเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาตอนเช้ากับตอนเย็นจะต้องมีการตั้งด่านบริเวณสี่แยกไฟแดงณ สถานีโรงพักย่อยนะครับตรงนี้ วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการ เบิกฤกษ์นะครับดูวันแรกของการ สนองนโยบายของท่าน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขณสี่แยกบุ่งกระเบาพี่หนุ่มก็เลยต้องมาดูนิดนึง ไม่มีการตั้งด่านครับ เป็นอะไรที่ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
คืออย่างนี้ฮะเรื่องของการตั้งด่านก็มีการพูดกันไปต่างๆนานาว่าจะต้อง มีการจับ นะ บ่อนการพนันสิ่งของผิดกฎหมายอาชญากรรมจะต้องมีก็ไปแซะว่าแซะนะท่านผู้บัญชาการคนใหม่ นะรับตำแหน่ง นะซึ่งวันแรกท่านก็ทำเลยด้วยการไปจับที่เชียงรายบ่อนการพนันแล้วบอกห้ามมีบ่อนการพนันห้ามอะไรทุกๆอย่างก็จับให้หมด นะครับแล้วก็การตั้งด่านก็ให้เลิกก่อน นะครับเพราะเป็นห่วงประชาชนได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะการตรวจฉี่เนี่ย นะจู่ๆสายตรวจไปถึงปุ๊บจับบังคับคนเข้าไปทำการตรวจฉี่ข้างทาง นะครับโดยไม่มีการนำตัวมาโรงพักมาทำการตรวจสอบ นะครับนะฮะประเด็นนี้มันเกิดอะไรขึ้นก่อนทำไมทำไมมาถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีนโยบายบอกผมคิดไว้ตั้งแต่แต่สมัยผมเด็กๆแล้วผมอยากจะทำเริ่มต้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่มีการร้องเรียนเรื่องของการตั้งด่านมีเกือบทุกวันเนี่ย ผมได้รับการร้องเรียนเกือบทุกวันเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจ ที่ไปทะเลาะกับชาวบ้าน นะครับสาเหตุหลักๆก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นตำรวจชั้นประทวน นะที่ไปทะเลาะกับชาวบ้านทำไมต้องเป็นตำรวจชั้นประทวนเพราะตำรวจชั้นประทวนเนี่ยมันอยู่ใกล้ชิดประชาชน ผิดก็ต้องจับคนไม่พอใจตอนนี้ก็ถ่ายคลิปวิดีโอไลฟ์โชว์ นะไม่สู้ไม่ยอม อ่าจะต้องมีการจับบางคนตำรวจบางคนก็รีดไถ เป็นอาจินถูกถ่ายคลิปมาถูกเปิดโปง นะครับบางคนก็จับเขาไปรีดจะต้องมีการ เอาตังเขานะฮะอ้างไปตรวจฉี่ตรวจฉี่ก็อ้างมาเจอฉี่ม่วงคนก็กลัวคนก็วิ่งหนีเอาเงินเอาเงินมาแค่นั้นแค่นี้จุดสุดท้ายก็มีการร้องเรียนกันเกิดขึ้น เรื่องของการตรวจฉี่ก่อน เรื่องของการตรวจฉี่เนี่ยนะมันก็เลยเป็นประเด็นทำให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใหม่เนี่ยท่านก็บอกว่าโอเคเลิกด่านก่อนแล้วเดี๋ยวมาหาทางแก้ ทำยังไงวางหลักเกณฑ์ในระหว่างนี้เนี่ย ต้องอ่ามันทำให้เกิดการกระตุ้นเกิดขึ้นบ่อนการพนันนะสิ่งของผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยให้หยุดไปก่อนก็ก่อนหน้านี้ก็ ผู้กองปูเข็มนะฮะก็ถูกทำร้าย เพราะว่าพาไปจับตู้สล็อตตู้ม้านะแล้วก็มีการทำร้ายผู้กองปูเข็ม เอาล่ะเราดูในเชิงปรากฏการณ์เข้าไปเนี่ย เราก็มองว่าตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้มันทำอะไรวะ ไปสั่งปิดแบบนี้นะเอาแน่คนก็แซวนะคนก็ว่าแน่จริงทำไม่ตลอดนะแน่จริงงั้นอย่างเงี้ยสารพัดนะ นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองหรือทฤษฎีภาวะผู้นำเขาเรียกว่าผู้นำเชิงปฏิรูป นะครับเวลาศึกษาการปฏิบัติงานให้ดูโครงสร้างการปกครองไม่ใช่ไปดูเพียงพฤติกรรม หลักเขาคืออะไร หลักที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้เป็นหลักทฤษฎีภาวะผู้นำผู้นำเชิงปฏิรูปด้วยไม่ใช่ผู้นำตามสถานการณ์เชิงปฏิรูปคือเกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันต้องให้องค์กรเกิดสิ่งที่เรียกว่าช็อก ช็อก เช่น การสถานการณ์การแก้ไขปัญหาสถานการณ์ ในสถานการณ์วิกฤตเช่นโควิด สิบเก้า มันต้องทำให้เกิดอาการช็อกจึงจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นี่คือหลักเลย นะครับ คนเรียนทฤษฎีภาวะผู้นำจะเห็นพวกรู้ทันทีอ๋อเขากำลังทำให้เกิดอาการช็อกตำรวจกำลังช็อกประชาชนกำลังช็อกช็อกเพราะอะไรเฮ้ยไม่ตั้งด่านเฉยเลยนั่นหมายความว่าคนกินเหล้าเมาขับรถก็ได้สินะนั่นหมายความว่า <coughs> ต่อไปด่านต่างๆด่านความมั่นคงมั่นคงเลิกหมด โอ้ยโจรขโมยยาเสพติดก็ขนเข้ามาได้สิ หลักนี้ มันจะทำเพียงระยะสั้น ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า เชิงเปรียบเทียบนะครับอย่างตัวแบบที่ผมนำมาให้เห็นเนี่ย เช่นมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเป็นต้น ทำให้คนช็อกออกประกาศ คราวนี้ก็เหมือนกัน คำสั่ง ให้คนออกประกาศว่าหยุดให้หมด แล้วมาแก้ไขปัญหาร่วมกัน นะครับให้มาศึกษาหนทางในการแก้ไขปัญหาเช่น จับ คนเห็นคนเมายาแล้วจะตรวจฉี่ไม่ใช่ไปตรวจข้างถนนนู่นต้องไปตรวจโรงพักอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะ ซึ่งหลักที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำคนใหม่ทำอยู่ถูกไหมถูกนะอันนี้เป็นหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยนะ แล้วก็เป็นหลักการทฤษฎีภาวะผู้นำ นะแล้วก็เป็นผู้นำเชิงปฏิรูปนะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขในองค์กรการเปลี่ยนแปลงมันจะมีกระบวนการการเปลี่ยนแปลงในองค์กรและการเปลี่ยนแปลงในองค์การซึ่งองค์การจะใหญ่กว่าองค์กรในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตัวเขาเองจะมองว่าเป็นองค์การแต่สำหรับคนปัจจัยภายนอกเรามองว่าเป็นเพียงองค์กรเท่านั้นคือองค์กรของตำรวจ องค์กรตำรวจกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดในเชิงการบริหารก็คือด่าน บ่อนการพนันตู้ม้าสิ่งของผิดกฎหมายนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานที่ส่งผลอะไรส่งผลกระทบต่อประชาชน นะครับบางคนไปแซ่บอกเอ้ยคดีแบบนี้คดีอาชญากรรมต้องหยุดต้องหยุดทุกอย่างคือตำรวจไม่ได้เป็นคนสร้างคดีอาชญากรรมต้องเข้าใจกันนะ การกระทำ ของคดีอาชญากรรมของอาชญากรเนี่ยการเป็นการกระทำของอาชญากรและอาชญากรมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอเนี่ย ตำรวจเป็นผู้ไม่ได้เป็นผู้กระทำฮะ ตำรวจเป็นผู้จับ เป็นผู้ปราบปราม เป็นผู้ป้องปราม สืบสวนสอบสวนติดตามเรื่องราวในสิ่งที่อาชญากรกระทำบอกเอ้ยไปสั่งหยุดไม่ให้มีเลยตำรวจต้องไม่ให้มีเลยตำรวจไม่ได้เป็นคนทำเข้าใจใหม่นะ ตำรวจไม่ได้เป็นคนทำตำรวจเป็นคนเข้าไปแก้ไขให้ไปจับกุมให้ ไฟไหม้บ้าน ตุ้ม คุณจะคิดถึงใครก่อนหนึ่งดับเพลิงอ่าบางคนก็คิดถึงดับเพลิงก่อนบางคนไม่รู้จะดับเพลิงไม่รู้เบอร์อะไรกดไปหนึ่งเก้าหนึ่งก่อน ส่วนมากจะกดไปหนึ่งเก้าหนึ่งเกิดไฟไหม้ ทำไมรู้อ่ะคือผมเป็นก่อนที่จะเป็นนักข่าวการเมืองนักข่าวเศรษฐกิจนักข่าวนักข่าวที่เก่งๆจะต้องเริ่มต้นที่อาชญากรรม ผมเคยไปนั่งในศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งหลายครั้งนะ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกแมวตายนะแมวติดบนหลังคาคนแก้ผ้าคนจะโดดตึกตำรวจไว้ก่อนฮะ รถชนตำรวจไว้ก่อนมอเตอร์ไซค์ล้มตำรวจคนขาหักตำรวจไว้ก่อนอะไรก็หนึ่งเก้าหนึ่งไว้ก่อน น้อยฮะ ที่จะโทรไปหนึ่งเก้าเก้า นะฮะเพื่อขอความช่วยเหลือ ตำรวจจึงเป็นด่านแรกเวลาคิดไม่ออกบอกไม่ถูกข้าคิดถึงตำรวจเดี๋ยวนี้ยังดีนะ นะรถชงรถชนเดี๋ยวนี้ยังมีโรงพยาบาลอ่ะผมถามท่านผู้ชมผมถามหุ้นส่วนเนี่ยรถชนตุ้มไม่คิดถึงอะไรก่อน ไฟไหม้พวกมึงคิดถึงอะไรก่อนคนยิงกันคิดถึงอะไรก่อนส่วนมากก็คิดถึงตำรวจถึงแม้ก็จะมีหน่วยแยกไว้นะว่าเออหน่วยดับเพลิงก็เบอร์หนึ่งนะสาธารณสุขก็เบอร์หนึ่งในการเกิดอุบัติเหตุแต่ทุกคนก็จะมุ่งโทรศัพท์ไปหาตำรวจ นะครับ ตำรวจจึงเป็นด่านแรกๆที่เราต้องเจอต้องพบต้องเผชิญ การหยุดตั้งด่านบอกจะหยุดตั้งด่านตลอดไปไม่ใช่ นะครับเห็นหลักเลยเนี่ยเขารู้ว่าเขากำลังหาวิธี เขาต้องเกิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กร นะครับคือเกิดการปฏิรูปในเชิงอะไรพฤติกรรม นะครับในเชิงพฤติกรรมและออกเป็นคำสั่งนะครับให้ปฏิบัติการ นะครับในหมายความว่าในระหว่างนี้จะไม่มีการตั้งด่านเป็นการชั่วคราวเดี๋ยวค่อยดูเขาก็จะมีการประชุมหาแนวทางและวางกติกาว่าโอเคตั้งด่านตั้งยังไงจะไปจับ ผู้ต้องหาลักษณะเช่นนี้ เมายงเมายาจะไปจับตรวจฉี่คนขับมอเตอร์ไซค์มาไปจับเขาตรวจฉี่ข้างถนนเนี่ย เป็นนายสิบเป็นชั้นสัมปทวนน่ะจู่ๆไปจับตรวจข้างถนนได้ไหม ต้องไปตรวจที่ไหนหรือถ้าชั้นสัญญาบัตรไปตรวจเนี่ยต้องเอาผู้ต้องหาไปไว้ที่ไหนไปกักไว้ไปเข้าไปเรื่อยได้ไหมไปรีดเงินเขาได้ไหมอันเนี้ย เขากำลังหาทางแก้ไข นะครับนั่นหมายความว่าแล้วการติดกล้องล่ะคืออะไรนะการติดกล้องก็ไว้ในจุดสำคัญสำคัญเขาจะให้หน่วยสืบสวนเนี่ยมันจะมีตำรวจจะมีหน่วยสืบสวนสอบสวนนะอำนวยการ นะครับปราบปรามนะเขาจะมีหน่วย เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็ให้บชนเนี่ยนะติดกล้องไป ห้าพัน จุดนะก็ให้นโยบายไปติดตั้งกล้องเลยติดตั้งกล้องเพื่ออะไรเพื่อเป็นหลักฐานไอ้คนร้ายมันดำนั่นวิ่งนั่นวิ่งนี่ไม่ต้องตำรวจไม่ต้องเดาไงสมัยก่อนเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอุปกรณ์ถ่ายรูปตำรวจเหมือนชอร์ล็อกโฮไอเชอร์ล็อกโฮมอ่ะต้องมาไล่เพราะเราใช้หลักคิดของตำรวจเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยตำรวจมาจากแค่ตำรวจมาจากอังกฤษไงเราใช้หลักคิด นั้นน่ะมาบริหารในประเทศไทย นะครับก็ใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนแต่ตอนหลังมันมีการถ่ายภาพมีกล้องวงจรปิดมีโทรศัพท์มือถือเวลาเกิดเหตุปุ๊บก็ตำรวจก็ต้องไปขอหน้าบ้านแล้วบ้านนี้มีวงจรปิดไหมอ่ะขอดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ในห้างสรรพสินค้ามีวงจรปิดขอดูหน่อย ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาใหม่เลยหนึ่งประการแรก ปราบปรามไอ้พวกบ่อนการพนันทั้งหมดสองนะดำเนินการเกี่ยวกับการตั้งด่านให้ซอฟหยุดไว้ก่อนนะฮะให้ช็อกเกิดอาการช็อกเดี๋ยวจะมาจัดทีหลังจัดระเบียบกันนะประการที่สามเรื่องของการ ทำให้มันถูกต้องทุกกระบวนการเนี่ยกำลังทำนั่นคือกระบวนการแนวเห็น เห็นเลยว่ามันกำลังเกิดการปฏิรูปภายใน นะเป็นการก็เรียกพัฒนาหน่วยงานราชการภายใน นะครับในเชิงหลักการปฏิรูปเข้าไปในการบริหาร เป็นหลักดีๆไหมดีดีใครได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์มันลดอะไรลดความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจลดการกระทบกระทบกระทั่งมากขึ้นเพราะปัจจุบันมีอะไรนิวมีเดียหรือสื่อใหม่ สื่อใหม่ทุกคนก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ นะครับถ้าตำรวจทำไม่ถูกก็คลิปมาประจานผมเห็นทุกวันน่ะ มีคนส่งข้อความว่าตำรวจทำแบบนี้ได้ไงนะ สิ่งเหล่านี้มันจะลดน้อยลงลดน้อยลงลดน้อยลงตำรวจก็จะใกล้ชิดประชาชนมากขึ้น นะครับเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นก็จะเป็นการร่วมมือกันมากขึ้นการตั้งด่านไม่ใช่จะเอาเป็นเอาตายนะกฎหมายบังคับต้องใช้การตั้งกติกาจับแล้วต้องมาแบ่งส่วนแบ่งทำให้ตำรวจก็รีบจับรีบจับรีบจับจับเพราะจะได้ส่วนแบ่งเงินก็จะได้มากขึ้นทำให้การถูกจับกุมคือประชาชนก็ถูกจับกุมมากขึ้นเอาเงินมาจากไหนเอาเงินบังคับให้ประชาชนมาจ่ายในยามโควิด สิบเก้า กำลังระบาดเศรษฐกิจตกต่ำเขาจึงปรับกลยุทธ์ในเชิงการบริหาร นะครับผมไม่รู้จักผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้หรอกคนใหม่เนี่ยนะแต่ดูจากสิ่งที่ท่านทำมาดูจากประวัติเป็นคนดี นะครับและดูหลักคิดเชิงการบริหารถอดกลยุทธ์หลักคิดเชิงการบริหารว่าโอ้เขาทำหลักคิดแบบนี้มันเป็นพยายามจะปฏิรูปองค์กรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและให้ได้ประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดและเป็นผลดีกับตำรวจมากที่สุดอันจะส่งผลดีต่อการบริหารจัดการนะฮะเรื่องคดีอาชญากรและการของอาชญากรรมในอนาคต ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทยน้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา